สวัสดีค่ะ ตอนนี้มีออเดอร์เสื้อกั๊กนะคะ เทคนิคใช้ไหมพรมอีเกิลสองเส้น รหัสเบอร์เจ็ดเจ็ดศูนย์สีเทาอ่อน วันนี้จะมาแนะนำการถักลูกฟูกเล็กนะคะ จะเป็นการถักขอบเอว ขอบแขน แล้วก็ขอบคอ โดยจะเริ่มจากถักนิดนะคะ นิดก็คือการแทงลง พันไหม อันนี้จะเป็นนิดนะคะ ส่วนเพอพาดไหมขึ้น แทงขึ้น พันไหม ปลด อันนี้จะเป็น purl ทำอย่างนี้สลับกันไปนะคะ นิดหนึ่ง purl หนึ่ง นิดหนึ่ง purl หนึ่ง อันนี้เรียกว่าลายลูกฟูกเล็กค่ะ